สวัสดีค่ะ หญิงวันบันเทิงมาแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องราวของคนบันเทิงมาอัปเดตให้อีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของคุณบอลเชิญยิ้ม และตั๊กศิริพรอยู่ยอดนะคะ สุดสงสารหลังได้ดูคลิปเด็กถูกทำร้ายนะคะ จากกรณีที่เกิดเหตุการณ์อันน่าหดหู่ใจค่ะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปความรุนแรงที่มีการทำร้ายเด็กโดยการทุบตีจนโลกโซเชียลนะคะถึงกับเดือดและแชร์คลิปออกมาเป็นจำนวนมาก งานนี้นะคะทำเอาคนบันเทิงถึงกับนั่งไม่ติดเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เห็นคลิปที่น่าหดหู่ใจนี้ โดยเฉพาะนะคะ นักแสดงตลกชื่อดังคุณบอลเชิญยิ้มค่ะ ได้โพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวกับระบุข้อความว่าสงสารหนูนะลูกที่ต้องมาเจอความรุนแรงแบบนี้ รอการติดต่อจากอาจารย์ครับยินดีช่วยเหลือน้องเรื่องเรียน ผมทนดูไม่ไหวสงสาร และนอกจากบอลเชิญยิ้มแล้วนะคะ อีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรตลกสาว ตั๊กศิริพรนะคะ ก็ถึงกับทนดูไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ได้โพสต์ภาพที่น่าสะเทือนใจ พร้อมระบุข้อความว่า ใครได้ดูคลิปนี้บ้าง เด็กมีคนช่วยหรือยัง เป็นห่วงเด็กมากๆผู้หญิงในภาพทำร้ายเด็กหนักมาก มีหน่วยงานไหนเข้าไปดูหรือยัง มีใครส่งข่าวพี่บ้าง หลังจากโพสต์ไปได้ไม่นานนะคะ คุณตั๊กก็ได้อัปเดตข้อมูลใหม่อีกครั้งค่ะ เมื่อมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยเหลือเด็กที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ต้องนานอยู่นะ ใช่ที่ใช่แจ้งรถด้วยนะเอาเยอะ โหโดนเดี๋ยวได้ทิ้งได้ เนาะ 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 มันได้ใช่ทันบอก ไปเยอะแจ้งตำรวจได้ป่ะทิ้งชายเป็นพยานนะ ทิ้งชายเป็นพยานนะ มันไม่ได้มีความผิดเฮ้ยใช่ ตา ไอ้ตา ตาเดี๋ยวป้าแจ้งตำรวจเลยไม่ต้องกลัว เดี๋ยวป้าช่วยป้าช่วยอยู่ เฮ้ยเอาเลยเก๊ อุ้ย ตาไม่ต้องกลัวตาไม่ต้องกลัวลูก เอาอุ้ยตายแล้วไอ้ตาออกมากูบอกแน่เลย โอ้ ทิ้งชายจะไปช่วยวะทิ้งชายไปช่วยเลยเดี๋ยวยืนตัวมีความผิดอยู่นะเด็กอุ้ยตีเกินนะมาอุ้ยตายป้าคอแตกเลยนะ ตาจะดูจะตา หวานนะ
แม่มันตีตาตายแล้ว
ทีมชายเป็นไรเนี่ย ชายไม่ยอมช่วยเด็กเลยอะ ทรมานเด็ก ทีมชายเป็นไรอยู่นะทีมชายเป็นไรนะทีมชายมันไม่ช่วยเด็กอะ เอาถูกวัดตายเลยถูกตายจะกลัวจะหล่นลาดเสียเด็กไปแล้วนั้นทีมชายอยู่นะทีมชายไม่ช่วยดู ตาใจเย็นไม่ต้องตกใจ มึงจะกลับบ้านไหม เนี่ยมึงวิ่งตามมึงจะไปไหน มันจะไปบ้านไอ้โพไม่โพชวนไปเที่ยว ไปมึงไป ฮะดูนะตายแล้วกูนะ
ไปตอนไหนวะเนี่ย เพิ่งมาขอเนี่ยไม่ไปก็บอกดิไม่ไปจบ
ก็อีตามันมาข้อจะไปบ้านไอ้โพไม่ให้ไปมันก็ไม่ไป บ้านไอ้ภูมิอยู่ตรงเนี้ย บ้านไอ้ภูมิอยู่เนี้ย เย็บนะเอามึงไม่มึงตีมันเรื่องอะไรพรกูอยากรู้อะเอามึงตีกูอ่ะ
อุ้ย
ไม่ งานเนี้ยมึงเจอแน่ด้วยเอาตายเลยอ่ะ ตาอย่าร้องตาเดี๋ยวป้าจัดการเองเดี๋ยวป้าจัดการเอง มันไม่เอาตาไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปไอ้ภูมิ ตากลับบ้านไปก่อนตา ตากลับบ้านไป ตากลับบ้านไปลูกไปตาไม่ได้ไปแล้วตา ตาป้าไม่ได้ไปบ้านไอ้ภูมิแล้ว ตาป้าไม่ได้ไปแล้ว ตาตาอุ้ยตายแล้วกูตายแล้วตายแล้วนะตายแล้วมันอุ้ยเด็กตายแล้วกู ทีมชายไม่ช่วยทีมชายใจดำเกินดูดิ
มันดื้อแม่เข้าบ้านมันก็หมดเรื่อง
ดู ดูนะ ดูนะ
เอ้าบอกไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปแล้วปะ
โอ้ มันไม่ได้ไปมากมันจะดีแล้วเอ้ากูตายเลยล้วนไว้เลยนะ
อีควายนี่
กูตายแล้ว ตากลับบ้านไปป้าไม่ได้ไปแล้วลูกป้าไม่ได้ไปแล้ว ทีมชายช่วยมันหน่อยสิ จัดการงานนี้มันตีกูด้วยเป็นแพ้ได้เลย
หนูก็ตีเนี่ยโดนละ มีรอยเต็มเลยคือตีแท้เห็นเลย
มึงได้ท่ายไปละ ตากลับบ้านไปไม่ได้ไปบ้านไอ้ภูมิแล้ว หากลัวอะไรลูกเด็กชายเลย
อ้าวกูตายอ่ะ
ตากลับบ้านไปลูกไปไม่ได้ไปแล้วมันกลัวมันไม่กล้าเข้าบ้านมันบอกมันกลัว กลัวอะไรอ่ะไม่รู้ไม่รักก็ตามมันสิ
ก็มันอยากเอาไปไงสัส
ตากลับบ้านไป ตาเข้าบ้านไปลูกไป ตาเข้าบ้านมันกลัวเหรอกลัวก็กลัว
เป็นอะไรจะทำไมไม่ช่วยต้าเลยอ่ะ
ตาเข้าบ้านไปลูกไป
อะไรอ่ะแค่มาขอนะน่ะ
ตาเข้าบ้านไปลูกไป
แม่อย่าเข้าไป
ฟ้ามาช่วยเดี๋ยวฟ้ามาช่วย เฮ้ยตาตายแล้ว เจ๊แม่ทีมชายเป็นไรไม่รู้บ้าล็อกที่ทีมชายนะบ้า ทีมชายเนี่ยการนะ
นี่กูลงเฟซแจ้นี่กูลงเฟซประจาน
ลูกกลัว เดี๋ยวป้าจัดการเองจะให้ตำรวจดูอุ้ยตายแล้วแม่ แม่ไปแล้วเลยอุ้ยตายหมดแล้วน้าตามันตีพังมาแล้ว เดี๋ยวตาให้ตาดูให้หมดเลย อุ้ยตายแล้วกูอุ้ยแม่เร็วๆ
ไอ้ตาหยิบไม้ตีเลยไอ้ตา
เฮ้ยแม่จุด
ไอ้ตาแล้วไอ้ตา
แม่มันตีตาไม่ใช่น้อยเลยฟาดจะหมายอ่ะ ทีมก็ไม่ช่วยดูดิ นี่ไงแย่ที่อยู่นั่นแหละนี่ใครชวนเราตีก็ตายเลยตีกันด้วย ตีที่พลาดไว้พวกเลยตา
มึงโดดมากันไม่ใช่เหรอ
ไม่กลัวมันไม่กล้าเข้าบ้าน ถ่ายไว้เค้กถ่ายไว้ ถ่ายไว้เลย
เออถ้าอยู่แม่ไม่ได้อะไรต้องบอกให้มันหลับหรูหวะ
ไอ้ตามันมาข้อไปบ้านไอ้ภูมิ ไปเล่นสเก็ตไม่ให้ไปมันก็ไม่ไปตีมันก็ตายเลย ตีก็ตายเลยนะฟอสตีอุ้ย มันกลัวไอ้ตาบอกมันไม่กล้าไปมันกลัว ตาไม่ไปแล้ว กลัว
นี่กูจะลงเฟซประจาน
มันกลัว เออ มึงน้องซ่อนหมัดแค่ว่าเขาบอกเขาไปไม่ให้ไปดูนะป้าคอเลือดมาเลย ป้าเลือดแตกมาเลย
นี่นะคะทุกคนดูดมานะคะสองคนนี้ ผู้หญิงหัวฟูกับผู้หญิงอีพรจ๋าเลยนี่ค่ะ
ตีไม่ใช่น้อยเลยแหละโอ้ยตายแล้วกู เนี่ยตำรวจไปดูตีกูด้วยกูแจ้งได้นะ